เป็นทั้งหมดสี่สิบห้าบาทค่ะพี่ ยังทอนห้าห้า สแกนด้านนี้ทอนห้าห้าทอนห้าห้า สแกนด้านนี้ได้เลยนะคะนี่ค่ะขอโทษด้วยค่ะ ของน้องยี่สิบห้าบาทจ้า เอาอะไรอีกไหมลูก แม่จะโอนแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะคะครีมยังอยู่นะ
เอาชาเย็นลาวา
ไซส์ไหนดีคะ
ไซส์เล็กค่ะ
นี่ค่ะไซส์เล็กนะขอบคุณค่ะ
เพิ่มวิปครีม
ไซส์เล็กเพิ่มวิปครีมนะคะได้
มาซื้อน้ำค่ะ
เป็นทั้งหมดยี่สิบเจ็ดบาทค่ะเล็กเพิ่มวิปครีมนะคะ
เบียร์เอาไมโล
เออเอาไมโลลาวาค่ะ
เปลี่ยนเป็นไมโลนะคะ
ไม่แก้วนะ
ไม่ค่ะเอาแก้ว
ไมโล ขยาวต่อปะ
พี่ต้องซื้ออีกเล่มหนึ่งเอาของ
จะไปดูจำหลัด ไม่ก็ดี
ของพี่ผู้ชายด้านหน้า
ต้องซื้ออีกเล่ม
ไม่บีบแม่ครับ
ห้องบีบยังเรียนไม่ถึง
น้ำได้แล้วนะคะพี่
ช้อนอยู่ในนี้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้
ไม่เห็นแล้วเอา
เอาไปล้างก่อนแล้วค่อย
ล้างไม่ได้
ได้ล้างทำมาล้างล้างแค่เอาเศษดิน
เนี่ยทายาหมองทายา
เลือกก่อนค่ะ นี่ดีกว่าห้าบาทเลยจ้า ห้าบาททุกอย่างเลยค่ะมีอันนี้อันเดียวที่สิบบาท สามสิบครับมีหกห่อแบบแยกห่อละห้าบาทนะจ๊ะ
ใส่รองเท้าชนปะ
โอนได้เหรอ
เอาไหม
ได้ค่ะ
เอาไส้กรอก อ่ะนั่งรอแม่อยู่ตรงนี้ก็ได้แม่ไปซื้อไส้กรอกให้แป๊บนึง ไม่ใช่ตรงนี้ลูก
นี่ค่ะเก้าอี้นั่งได้นะคะ
เก้าอี้อยู่ตรงนี้ลูกก็ไปนั่ง นี่ไงสองอัน แม่ไปซื้อไส้กรอกให้
น้ำแข็งเติมดูบ้างยัง